เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบดบัตนะครับผมวันนี้เราก็จะมา solo rank นะครับกับ carry ป่าอย่างลินดิตนะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ซึ่งเอาจริง Lindis เนี่ยผมเล่นมาซีซั่นนี้เนี่ย ยังไม่เจอคนเล่น Lindis ป่าเลยนะครับแต่ถามว่าตัวมันเนี่ยเอาไปเลนกับป่าเนี่ยไหนดีกว่า ผมว่ามันก็เอาไปป่านี่น่าจะดีกว่านะครับผม
ศัตรูไปด้วยกัน
เอาไปเลนเนี่ยขึ้นบ้านยากนะตอน late game นะครับเล่นเป็นดาบไฟฟ้า เล่นเป็นดาบขี้ดาบไฟฟ้า Morning Star แล้วก็ดาบแดงนะครับ คือเส้นนี้นี่บอกเลยว่าสไลด์ไส้แตกนะครับผม แต่มันก็ต้องแบบมีของนิดนึงนะ แต่เอาจริงๆเวลาเล่น Lindis นี่ผมก็ชอบเน้นตีเร็วมากกว่าตีแรงนะ ไม่รู้เป็นไร รู้สึกว่าพอเล่นตีเร็วแล้วแบบมันพิ้วกว่านะครับ เดี๋ยวต้องรอดูเกมนี้นะครับผมเป็นยังไง ช่วงนี้ฟาร์มไปก่อนแล้วกัน โอ้โหแดงหายว่ะเฮ้ย โอ้โหผมอย่างชอบเลยว่ะ พวกมาเอาแดงเนี่ย เดี๋ยวเจอกันนะ <laughs> ใครให้เอามาเอาแดงโดยไม่ขออนุญาตนะครับผม ส่วนใหญ่เอเลนดอร์มันก็จะมาแย่งแดงนะ ฝั่งเราก็ไม่ได้มากันก็ตามนั้นไปฮะ เอเลนดอร์ขึ้นบน เล่นไปเรื่อยๆครับ คือ late game เนี่ย ไม่ต้อง late game ไม่ต้อง late game ก็ได้นะ แบบกลางเกมนี่ผมสไลด์เอเลนดอร์ฮายาเตะนี่ บอกเลยว่าจุกๆนะครับ มวยอีกตัวหนึ่งคือสไลด์ทีนึงนี่บอกเลยว่าเจ็บแน่นอน อ้าวเรียบร้อย ยังไง ยังไงครับ แตกหนึ่ง มีชุลมุน ชุลมุนครับผม <laughs> โอ้โห ล็อกซี่ <laughs> ถ้าจับโดนเมื่อกี้บอกเลยว่าตายคู่นะครับ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ไม่เป็นไร เอเลนดอร์มันจะไปเอาบูผมแน่เลยว่ะทรงเนี้ย ผมไม่ให้หรอก เพื่อนเราโชคดีเพื่อน มันเอาบูหรือเปล่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มันไม่เอาบูแสดงว่ามันเอา dark ครับทรงเนี้ยนี่ไง
ยังไม่พร้อม
มาเปิดตาแล้วสไลด์ครับผมจะแตกหนึ่งเอาเดี๋ยวผมวาง trap ล่วงหน้าไปแล้ว เพื่อนเอามันเปิดตาเรียบร้อย <laughs> คือมันมี patch หนึ่งนะที่ลินดิตท่า2มัน slow มากขึ้นนะครับ มันก็ช่วยได้เยอะนะสำหรับการแบบทำให้ฝั่งตรงข้ามหนีนะครับ เราตามง่ายนะ เดี๋ยวผมว่าผมขึ้นเป็นดาบไฟฟ้าก่อนดีกว่า ดาบขี้ค่อยขึ้น ดาบไฟฟ้ามาเพื่อน พอได้ดาบไฟฟ้านี่บอกเลยว่าตีโคตรเร็ว สไลด์ก็แรงนะ ดาบไฟฟ้า นี่ท่าเซียนเอ็นดอร์ว่ะท่าเซียนครับผม สไลด์ไม่ถึง ไม่เป็นไร ตอนนี้ยังไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ มันต้องไปเรื่อยๆนะสำหรับลินดิตนะครับผม ตัวค่อนข้างกลางถึง late ล็อกซี่จับได้ จับได้จริงด้วยแล้วก็ตีไปดิ ไม่ต้องหนีครับผม แล้วผมก็ปางวาง trap slow แตกอีกหนึ่งครับ double kill มาแล้ว โอ้โหผมซวย อย่างนี้ใครซวยผมซวยครับผม เฮ้ย เซ็ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มา อีกนิดนึงจะมีดาบไฟฟ้าแล้วฮะ คือถ้ามีดาบไฟฟ้าเนี่ยLindisมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะ สไลด์ทีนึงเนี่ยมันก็มี damage เวทเพิ่มขึ้นมานะครับก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมมีอัตราคีด้วยนะครับ ยังไงจังหวะนี้ยังไงครับมวยเดินทรงนี้ สไลด์แตกครับผม <laughs> ดาบไฟฟ้ามาแล้ว ดาบคีต้องมาตามมา วาง trap slow ไปฮะ คือ slow มากเลยนะจากที่เห็นเห็นไหมคือโคตร slow เลยนะครับ แต่เวลาเล่นLindisนี่ ถ้ามันเจอพวกทรงนาคอนนี่แอบเล่นยากเหมือนกันนะครับฝั่งตรงข้ามเป็นนาคอนนี่ก็ ยากนะ ผมตัดสินใจขึ้นเป็นนี่ก่อนนะครับเฮ้ย โอ้โห
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จับสวย สไลด์แตกครับผม ตัดสินใจขึ้นเป็นของฟาร์มขั้นเต็มก่อนดีกว่ารู้สึกว่าต้องมีดูดเลือด เท่านี้เราก็แรงอยู่นะ เราเน้นตีเร็วเป็นหลัก คือบางทีเน้นแรงแต่แบบว่า มันช้าเกินอ่ะผมไม่รู้เป็นไรผมเล่นช้าๆแล้วหงุดหงิดนี่ครับ วางแท็บไป เพื่อนเราจะเอาหรือเปล่า ยังไงครับ ป้อมกลาง ทำเลนได้แต่ด้านบนดูเหมือนจะบวก ยังไงสไลด์ไปหนึ่งทีแตกครับผม โอ้โหไม่มีฟิก ฮายาเตะด้านบน ฮายาเตะนี่โดนผมสไลด์ก็เจ็บนะ คือตอนนี้ใครโดนสไลด์อ่ะแล้วนี่มายังไงเนี่ยเพื่อน มายังไงแล้วเนี่ย โดนสไลด์ทีหนึ่งสไลด์หนึ่งศพครับผมจังหวะนี้ ไปทำเลนอื่นบ้างแล้ว เพื่อนเราก็ ใช้ได้อยู่ครับ ฟาร์มเริ่มเร็ว ยังไม่มีดาบคีเลยนะตอนนี้นะครับผม ดาบคีมาแล้ว บอกเลยว่าเป็นเรื่องครับ เดี๋ยวชิ้นต่อมาผมจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นของอัตราคีนะสำหรับLindisนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าดาบไฟฟ้าแพทหน้าเนี่ยมันจะไม่มีอัตราคีนะเฮ้ยจับสวย <laughs> ยิงธรรมดาก็ยังแรงอ่ะเพื่อนๆ มีหน้านี่เดี๋ยวมันต้องมีฟิกกลับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แน่นอนครับทรงนี้ ผมไม่อยากกล้าเล่นใกล้มิน่า แพทหน้านี่ต้องดูนะดาบไฟฟ้าคู่ใจผมนี่มันไม่มีอัตราคีนะครับ เกือบตาย พอมันไม่มีอัตราคีนี่มันอาจจะ ไม่ work ก็ได้นะ
เยอะให้ที
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ patch หน้า มี item ใหม่ด้วย มันจะ flick จับหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมสไลด์หนีก่อนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายเพื่อน เล่นไปเรื่อยๆครับขึ้นบ้านยากนะเอาจริงตอนนี้เนี่ย ผมตีป้อมยากเนี่ย ผมก็เลยบอกไงว่า Lindis นี่เอาไปป่าเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมี carry อีกตัวช่วยขึ้นบ้านเอ้าแล้วนี่ยังไง โอ้โหเกือบแตกก็ <laughs> เกือบจะดับ
Dark Slayer
โอเคจอก่อเล็กมาแล้ว ดูเหมือนว่าด้านล่างกำลังจะบวกกันครับ เฮ้ยด้านล่างยังไงวะนั่นน่ะ ทรงนี้ชอบเลยครับของฟรีครับผม <laughs> คือตอนนี้สไลด์โคตรแรงนะผมพูดเลยคือขนาดเลียวมะโดนผมสไลด์ไปทีหนึ่งคือจะตายอะเพื่อนๆ <laughs> ขึ้นบ้านนะจบได้ไหม จบได้ไหมฮะ นี่ไงมันฟิกจับจริงด้วยครับ เรียบร้อย โอ้แต่มันเกิดมากันคีบหมดว่ะเพื่อน ยังไง โอ้ยโอ้โหไม่โดนครบ สแต็กไม่เต็ม ผมว่าไม่ได้แล้วจบไม่ได้ว่ะเพื่อนกลับเถอะ เฮ้ยโอ้โหสไลด์ครึ่งหลอดหายวับไปกับตาครับ ทรงนี้ ฮายาเตะยังไงมันตามมาบ่เฮ้ย มันตามมาสไลด์ เรียบร้อยแตก <laughs> แต่คือเมื่อกี้เนี่ยผมมีแค่1 stack นะเวลาสไลด์ฮายาเตะเมื่อกี้เนี่ยครับ คือเมื่อกี้เนี่ยถ้ามี3 stack เนี่ยฮายาเตะครึ่งหลอดคือตายเลยนะครับผม แม่งโคตรแรง ชิ้นสุดท้ายมาผมว่าขึ้นเป็นเกาะเกิดดีกว่าหรือว่าดาบแดงดีวะเพื่อนๆ มา ตีตัวนี้ก็ได้ครับ อีกตั้ง4นาทีกว่า Dark จะเกิด
โจมตี Abyssal Dragon
แบบ Dark Slayer นะครับเพื่อนๆ15นาทีอะประมาณนั้น
Be corrected.
อันนี้มัน ยังไงครับจังหวะนี้เอเลนดอร์เปิดตาแล้วด้วยสไลด์ไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ถึงว่ะ บอกเลยเมื่อกี้ถ้าถึงนี่ เจ็บแน่นอนฮะ รอนี่นะ รอล็อกซี่ฟิกจับหรือไม่ก็ มีใครโดนเปิดเนี่ย <laughs> แต่อย่างน้อยต้องไม่ใช่ผมเพื่อนๆ คือตอนนี้นี่มีน่า มันน่าจะมี
There is a flower
flick แล้วนะมีน่าฝั่งตรง ข้ามนะครับ
that only blooms in winter.
ผมก็จะพยายามไม่อยู่ใกล้มีน่าไว้นะครับผม นี่เปิดตาขู่ไปเห็นไหม
They will pass through here.
ถ้าหนึ่งเปิดตาสไลด์หนึ่งทีแตกครับผม
Of course.
เดี๋ยวต้องรอนะมีคนโดนเปิดหรือเปล่ามีหน้านี่เล่นกับมันหน่อยดิ เล่นมันเสียวๆอันแน่ <laughs> เอาเฮ้ยล็อกซี่ flick จับโอ้เปิดตาแล้วดิแตกหนึ่ง ตีธรรมดาก็โคตรแรงนะ ยังไงมวยครึ่งหลอดอย่างนี้ชอบเลยนะครึ่งหลอดเนี่ย สไลด์ไปหนึ่งที อ้าว flicker โยกยิง โอ้ผมตายว่ะ โอ้โห โอ้โหรู้งี้ออกก่อเกิดดีกว่าเพื่อนๆ ดันขึ้นดาบแดงโอ้โห ถ้าเมื่อกี้ผมออกก่อเกิดผมก็ไม่น่าตายนะ ไม่เป็นไรฮะแต่ก็จบบ้านไปนะครับผม เป็นเน็กควาดคิวก็ถือว่า Lindis เนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งนะที่แบบว่า ถ้าฝั่งตรงข้ามแบบตัวนิ่มๆหรือว่าแบบ ป่าฝั่งตรงข้ามแบบไม่ได้เป็น อึดมากเนี่ย เอา Lindis ไปสู้เนี่ยก็ถือว่าสู้ง่ายมากนะครับเพราะว่า Lindis เนี่ยมัน damage มันเวอร์นะสำหรับ ulti นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเจอแท้งหนาๆเลยก็ มีเหนื่อยนะ สำหรับ Lindis นะครับเวลาเล่นก็ต้องดูฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะว่าฮีโร่เขาเป็น draft แบบไหนนะครับอ่ะยังไงก็ เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าทำ damage ไปเท่าไหร่นะทำ damage ไป13ถือว่าทำไปก็ น่าจะเยอะนะฆ่าไป11 kill นะครับ แต่ก็เป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกนะครับผมสำหรับ Lindis นะครับ ฆ่าไป11ทำ damage ไป29ตีกลมๆก็ 30% นะถามว่าทำไปก็โอเคทำไปเยอะอยู่นะครับอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ